ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Motor Expo 2024 นะครับ ยอดจองก็เท่าๆกับปีที่แล้วเลยนะ 50,000 กว่าคันนะครับ 54,634 คันนะครับ อันดับ 1 เป็นของพี่โตโตโยต้านะครับ 8,297 คันนะครับ อันดับ 2 BYD 7,042 คันนะครับ อันดับ 3 Honda 5,081 คัน อันดับ 4 Aion 3,668 คัน อันดับ 5 MG 3,311 คันนะครับ อันดับ 6 Deepal 2,756 คันโอ้โหรถไฟฟ้ายังมาแรง นะครับ อันดับ 7 มิตซู 2,609 คันนะครับ อันดับ 8 นิสสัน 2,219 คันนะครับ อันดับ 9 GWM Great Wall Motor นะครับ 2,060 คัน อันดับ 10 เนตรา 2,016 คันนะครับ อันดับ 11 Isuzu โอ้โหล่วง 1,942 คันนะครับ อันดับ 12 Mazda 1,509 คันครับ อันดับ 13 BM 1,331 คันนะครับ อันดับ 14 Ford 1,154 คัน อันดับ 15 Benz 1,122 คันครับ รถหรูยัง มาแรงพอสมควรนะ อันดับ 16 Suzuki 1,012 คัน อันดับ 17 Omoda Jaecoo 1,008 คัน อันดับ 18 นะครับ Zeekr 866 คันนะครับ โอ้โห ก็ ยี่ห้อมันเยอะขึ้นนะ มันก็เลยกระจายกระจายกันไปนะครับ ไม่มีแบบโตโยต้าหมื่นคันไม่มีแล้ว <laughs> นะครับ ปีก่อนๆนู้นยังมีนะ ตอนนี้ผมไปถ่าย 4-5 ปีที่แล้วนะหมื่นคัน โหดมาก ตอนนี้เหลือ 8,000 กว่าคัน นะครับ ก็ยังถือว่า แสดงความยินดีกับค่ายรถต่างๆนะครับ ที่ยอด ยังได้เท่าปีที่แล้ว ทั้งที่เศรษฐกิจ เละเทะมากนะปีนี้ <laughs> นะครับ รถมือสองก็ไม่ได้ขายดีนะครับ ก็ยังพอปล่อยออกได้ระบายออกได้นะครับ เดือนนี้นะครับ ยังมีโปรโมชั่นนะโปรโมชั่น จัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ยังจัดได้อยู่นะครับ ลูกค้าของผมนี่บางคนก็ยังจัดได้อยู่นะครับ คันหลักล้านก็ยังจัดได้ ยังไงมาดูกันได้นะครับ มาดูกันได้นะ อยู่แถวตลิ่งชันนะ 062-262-1101 นะครับ นะยังมาดูกันได้อยู่นะครับยังทำงานอยู่ถึงนั่นเลย ทำงาน อยู่กรุงเทพหมดครบทุกวันนะครับ 30 31 1 2 3 4 5 ไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่กรุงเทพนะครับ มาซื้อกันได้จองกันได้ จัดไฟแนนซ์ก็น่าจะได้ถึงวันที่ประมาณ 28 29อ่ะ28 29จัดไฟแนนซ์ได้นะ แต่ว่า ถ้าจะเอารถใช้ ให้ทันใจก็ต้องประมาณสัก 20